และวันนี้เป็นวันที่ผมรอคอย มันคือวันที่ผมต้องเอารถของผมไปลงแข่งในสนามบุรีรัมย์1000 เมตร และคู่แข่งของผมก็คือมหาเทพสายแว้นแห่งออนไลน์นั่นก็คือแจ็กแปปโฮแถมก่อนที่ผมจะลงแข่งฝนก็ดันตกลงมาพรำๆทำให้พื้นสนามมันเปียกอาจจะเกิดอันตรายได้ง่ายเพราะพื้นมันลื่นซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงผมจะเอาชนะแจ็กแปปโฮได้หรือไม่เป็นกำลังใจเชียร์ผมด้วยแล้วกดไลค์ไปดูกันเลย โอเคครับผมทุกคนเรามาทำการซ้อมกันนะครับผมกับบักทองคำเวอร์ชันมอไซค์นะครับทุกคนมาดูว่าจะเป็นยังไงจะแรงแค่ไหนทุกคนคนที่เป็นโค้ชผมนะครับอาจารย์เจี๊ยบนะครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์เจี๊ยบเป็นโค้ชในวันนี้ก็คอย support นะครับเมื่อกี้มีปรับที่พักเท้า
ใช่เราปรับคันเกียร์ให้ใหม่เพื่อให้ระดับเท้ามันค่อนข้างที่จะรับกับเท้าเรามากขึ้นเพราะตะกี้เราใส่เกียร์เราค้างใช่ไหมเพราะว่าคันเกียร์มันสูงตอนนี้เราปรับคันเกียร์เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ โอเค ใช่พี่ คันเกียร์มันสูง เพื่อให้เหมาะสมกับคนนะทุกคนวันนี้เราซ้อมกันที่สนามสอรัศมีนะครับผมคลอง14นะครับสนามมาตรฐานระดับการแข่งขันนะทุกคนเต็มทุกคน สองหงายได้พี่
ได้
สองหงายได้ตัวเนี้ย
เกียร์สองยังยก
ต้องอย่าพึ่งสองนี่อย่าพึ่งถอยต้องอยู่อย่างนี้ก่อนนะ
อย่าเพิ่ง ใช่ใช่ใช่อยู่ตรงนี้ก็ได้แต่ต้องโน้มตัวข้างหน้าเยอะ
อ่าฮะ
ทีนี้ต้องพยายามตั้งเกียร์หน่อย
บางมันไม่ค่อยติดว่ะพี่
ไม่เวลานั่นน่ะตอนเราเวลาใส่เกียร์ต้องถอนเท้าแล้วเหยียบไปอีกทีอย่า
ต้องเอาให้หมดก่อนใช่ไหมก่อนอ๋อ
คาไว้ใช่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 
โอเคทุกคนครับเมื่อกี้ รถมันเริ่มมีเสียงแก๊ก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 ครับทุกคนเพราะว่าเครื่องมันร้อนมากนะร้อนมากๆทุกคนต้องจอดเบาก่อนเดี๋ยวพังนะครับรถคันนี้เราใช้แข่งนะครับเป็นอะไรก่อนไม่ได้นะ ไม่มีรถแข่งนะครับผมเริ่มซ้อมอีกครั้งครับผม
พอเราบิดแล้วไปเลยอ่ะ
โอเคครับ
ได้ไหมลองนับแล้วก็เก่งไฟนะระหว่างที่ไฟส้มกำลังลงเนี่ยคือเราพร้อมจะออกแล้วพอก่อนจะเขียวเราชิงไฟเขียวดูแล้วปล่อยออกไปเลยลองดู
โอเค เวลาค่อยๆดีขึ้นนะครับเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก 2.3 นะทุกคนเป้าผมอยากได้
ครับ
1.9
อันนี้นายสนาม
ครับผมเป็นไงบ้างครับ
คนจับเวลา
ดีครับดีขึ้นเรื่อยๆ
เป็นไง
พี่สัมผัสไวอ่ะมันก็เลยไม่ฟาว
อือฮึ สัมผัสไวหมายความว่าไง
หมายถึงพอมันดับปุ๊บพี่พยกคลัตช์พอดี คือพอดีเป๊ะเลย ก็คือไฟมันไม่เกิน100ครับ มัน 0.54 ก็ถือว่าดีอ่ะ
เฮ้ยมีกำลังใจนะ
คือทุกคนครับ <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่บุรีรัมย์นะครับผมซึ่งไปทำการแข่งมอไซค์ drag และวันนี้คือวันที่แข่งแล้วนะครับ เราจะแข่งตอนเย็น1 ทุ่มนะครับ เครื่องน่าจะขึ้นตอน 11:55 แต่ตอนนี้จะถึงเวลาแล้วนะครับ <laughs> ชีโน่ บอกรถติดนะครับกำลังมานะครับภาพวิดีโอที่ส่งมาให้ล่าสุดคือเหยียบมาสุดพลังนะทุกคนมาดูว่าจะทันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปรอก่อนนะครับผม โอเคครับตอนนี้เราขึ้นเครื่องชีโน่ยังมาไม่ถึงเลยทุกคน นะครับ เขาให้เข้ามาได้ก็บุญแล้วชีโน่
เขาบอกว่าระวังล้มนะครับ
ทำไมอะรถติดเหรอ
รถติดทุกเส้นทางไอ้ทางคือผมอะไปเลี่ยงทางที่จะไม่ติด
แต่ปรากฏว่า
มันติดหนักกว่าเดิม ชีวิตเรามันจะเจอเรื่องอะไรแบบเนี้ยบอกเลยวันนี้เดือดแน่นอนขนาดวิ่งเมื่อกี้ยังเร็วขนาดนี้ ขับมอเตอร์ไซค์นี่จะเร็วขนาดไหน
ไปดิไป และตอนนี้ครับเราอยู่ที่สนามช้างแล้วครับผมซึ่งเป็นที่ที่เราจะทำการแข่งแต่ฝนตก
มาแข่งเรือแทนไหม
ตรงนี้นะครับเราจะมาทำการตรวจ ATK กันก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าสนามนะครับ นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูรถเรามาที่มาถึงบุรีรัมย์แล้วทุกคนตอนนี้ประมาณบ่าย 3:30แล้วนะรถเราอยู่ไหนเราไม่รู้นะเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนโช้คเป็นโช้คสีทองว่าโช้คยังไม่ได้เปลี่ยนนะ
ทองทั้งคัน
ทองทั้งคันเปลี่ยนโช้คก่อน
อันนี้คืออู่
อันนี้ก็คือ
แต่ละสำนัก
นี่ทีมสจอยู่นี่ครับ
แล้วเราไปไหนพี่
เราไปตาตั้มเลสซิ่งครับสีเดียวกับแลมโบนี่เพราะใช้สติ๊กเกอร์ตัวเดียวกัน
อ๋อ
อันนี้คืออะไรพี่อธิบายหน่อย
อันนี้คือโช้คอัปเกรดครับทำมาสีโดยเฉพาะพี่วีโดยเฉพาะ
เดี๋ยวขอดูนะครับเช็คของหน่อยเช็คของ
มันช่วยได้เยอะไหมพี่โช้ค
เยอะครับช่วยซับแรงการออกตัวการขับอย่างเงี้ยขี่ได้ดีขึ้นเป็นงานสี limited
สีทอง
ไม่ใช่ข้าวโพดๆใช่ครับคือเดิม
อันนี้คือเดิมๆเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นโช้คทองนะครับผม
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสวยขนาดไหนครับ
เมื่อกี้มีอาการแบบผวานิดนึงอย่างเงี้ยเดี๋ยวศัตรูจะอ่านเกมเราออกได้ไม่ได้เดี๋ยวต้อง train ใหม่ผวานิดนึงศัตรูเห็นแล้วแบบว่าหวานหมูอย่างงี้ไม่ได้ วู้แบบสะใจแบบกูตั้งใจให้มันยกอะไรอย่างเงี้ยนี่ลูกนี้มันต้องมา เปลี่ยนคนขับว่ะ ถ้าอยากชนะเปลี่ยนคนขับเดี๋ยวกูคุยกับสจก่อน ใช้ได้คืนนี้ไม่พลาดแน่นอนไอ้แจ็คเถอะจริง
จังหวะเท้าตอนนี้คันเกียร์นี่เหมือนมีใครเอาขึ้นมาป่ะเนี่ย
มันสองผมค่อนข้างหลุดอยู่นะสองผมบางทีก็ไม่ค่อยติดอ่ะ
ผมมองว่าไอ้เนี่ยมันเหมือนใครก็ไปเอาคืนเดิมอ่ะ
ใช่ไหมพี่แจ๊ค
ใช่
ลองจูนก่อนนะ
บอมขี่มอไซค์ไปเอานี่ไปได้หกเหลี่ยมเบอร์5มาเนี่ย
ตอนนี้ครับทุกคนทางนี้กำลังเครียดกันมากเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของคันเกียร์ครับเกียร์คือมันอยู่สูงขึ้นไปแล้วด้วยพอเวลาพี่บี้ขับหมอบมันจะเอาเท้าตบเงี้ย
ไม่แต่นี่ยกเท้ามัน
ตรงเงี้ย มันจะแบบ
ไม่พ้นไงมันเลยค้าง
แกจะเต้นลำบากไม่ใช่มันจะทำให้ตบลำบากเลยต้องจูนรถใหม่โอ้ซึ่งตอนนี้เวลาใกล้ถึงเวลาที่จะแข่งแล้ว โอ้น่าเครียดกันทุกคนเลยครับทุกคน นี่ปรับแล้วใช่ไหมครับ เมื่อกี้มันอยู่ยังไงมันสูงขึ้นใช่ไหมครับ
ตรงครับ ตรงเท่ากัน
อ๋อมันตรงเข้ามาเราเลยต้องปรับลงมาข้างล่างเพื่อให้มันรับกระเท้าต้องลองดูว่าจังหวะเขาจะกลับคืนมาไหมนะตอนนี้สิงสนามซ้อมหมูสนามจริงหรือเปล่าเราต้องไปดูนะครับเราต้องให้กำลังใจกันนะ โอ้โหดีกว่าเดิม ต้องอย่างนี้ดูมั่นใจขึ้นเลยอ่ะดูมั่นใจขึ้นเลย
ลึกกว่าเดิมลึกกว่าเดิม
โอ้ยใช้คำว่าจุดเปลี่ยนแห่งชัยชนะในค่ำคืนนี้นะ
ยกล้อแล้วไปเลยนะ
ไปไม่ใช่แบบไม่มีมาพังงะไม่มีมาเบื่อก่อนนะนี่โอ้โหเขาไหลไปเลย
พุ่งมากพุ่งมาก
นี่ หมายถึงขี้บนรถเทศกิจอะไร โอ้โหเนียนกว่านี้ก็ลองพื้นแล้วล่ะครับชนะแล้วไม่ต้องแข่งแล้ว
เอาเป็นครับ
มั่นใจขึ้นนะ
ไม่พลาดไม่พลาด
บางครั้งจังหวะไอ้ตรงนี้มันไปโดนส้นเท้าคุณเดี๋ยวเข้าไปผมจะตัดดีทิ้งนะเพราะที่เราไม่ได้ใช้อะไรแล้ว
งัด
แต่มันจะส่งผลทำให้ขาคุณไปโดนตรงนี้ด้วย
ก็จริง
มันถึง
อ๋อเออใช่
เดี๋ยวว่าวันนี้
นี่ไงเนี่ยเงารองเท้าเนี่ย
บ้า
เดี๋ยวเราจะทำการ ตัด ส่วนที่เป็นตัวถอนเกียร์นะครับออกนะครับเพราะว่ามันงัดกับรองเท้า Yeezy นะทุกคนเพื่อความสะดวก ใกล้เวลาแข่งแล้วตื่นเต้นมากครับตอนนี้พี่เจ๊ยบอยากออกลองดูตรงนี้อีกสักครั้งหนึ่งอ่ะ
คือประเด็นด้วยเกียร์ที่ทำมาใหม่อ่ะพี่บี้ยังไม่ได้ลองเขาเลยต้องลองก่อนไม่งั้นเดี๋ยวแพ้
จะต้องดูลมหน่อย
อ๋ออารมณ์ไม่ดี
อารมณ์ไม่ดีเอาให้มันอารมณ์ดีหน่อย
ตื่นเต้นวะ ตื่นเต้นวะตื่นเต้นวะ ครับทุกคน โคตรมั่นใจแกโคตรมั่นใจตอนนี้10 ล้อมาฉุดกระฉุดไม่อยู่แล้วตอนนี้คนดูรอบสนามเต็มขนาดนี้แกคือเขิมมากๆแน่
ใครเชียร์ฝั่งพี่ครับขอเสียงหน่อยครับ
FC บี้เดอะสกาเสียงโอ้โห เยอะจัดอะเงียบเลยใครเชียร์แจ็คแปปโฮเสียงมา เขาไม่ได้มาเชียร์ใครเลยว่ะ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยการแข่งขันวันนี้402 เมตรบ้าไปแล้วกูมาทำไม
เป็นรอบซ้อมนะครับปล่อยโดยป๊อปปั้นปูนครับอ้าวปูนครับอ้าวฟาวทั้งคู่ครับถอยมาถังหลอยถังหลอย เอาละครับเดอะสกาหรือโพ โอ้ยโอ้ย
เอาโอ้โห
บอกแล้ว บอกแล้ว บอกแล้ว
ซ้ายหรือขวาขวาหรือซ้ายครับซ้ายหรือขวาขวาหรือซ้ายครับ
โอ้ย
โอ้โห
เดอะสกาแดกยกลำครับ
ก่อนครับ
ชนะปะชนะ2 วิอ่ะนี่แค่ซ้อมแค่ซ้อมอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้าไม่ได้เข้าอ๋อไม่ได้เข้า รอนี่กำลังวกรถกลับมาแล้ว เนี่ย คุณออกตัวเท่าไหร่เมื่อกี้ คุณออกตัวเท่าไหร่
เมื่อกี้มันฟาวไงตอนที่ออกเมื่อกี้มันฟาวผมก็เลยแบบเมื่อกี้ได้เท่าไหร่วะ
อันนี้คุณโกงคุณโกงเขาจะมาหรือเปล่า
ได้เท่าไหร่วะเท่าไหร่วะ
โอ้โห 2.4
เหรอ
ถ้าเห็นพี่ต้องออกตัวดีนะการเป็นแชมป์ว่าง่ายแล้วตอนนี้รักษาแชมป์เป็นไง
ยากกว่า ยากกว่า
กลัวแจ็คแปปโฮ
ก็จากประวัติเขาก็เป็นคนที่คร่ำหวอดกับวงการมอเตอร์ไซค์ผมก็มีความเกรงอยู่
เฮ้ยพี่ เดินมาเหยียบเท้าเลยอ่ะ
อะไรคุณ
เฮ้ย
ไม่คือผมยังไม่ได้เอาจริง ผมยังไม่ได้เอาจริง
มีอะไรจะบอกมีอะไรจะขิงว่ามา
ยังไม่ขิงหรอกให้เขาดีใจไปก่อน
อ๋อให้เขาดีใจไปก่อน
จะพูดอะไรก็ต้องให้เขาก่อนนะ
อ๋อ มีอะไรฝากถึง FC ครับพี่
ก็จะเต็มที่ครับผมก็ซ้อมมาครับแต่ไม่ได้ซ้อมแพ้ครับ
นี่ ตอนซ้อมไว้ออกตัว60คุณต้องประมาณเท่าไหร่
ประมาณ 1.9
1.9 แต่เมื่อกี้ขี่ไป
2.4 ครับ
2.4
เมื่อกี้นี้ที่ออกยกร้อนตั้งใจป่ะ
ยกผมไม่รู้เรื่องยกชิบหาย ยกยกไปอย่างนี้เลยยก
โอ้ดีไม่ตายแล้ว
หลังจากที่เมื่อกี้ผมไปกดดันมาแล้วว่าทำได้กากกว่าตอนซ้อมอีกไม่ได้แจ็คได้ไปเปลี่ยนสเตอร์มาแล้วเพราะว่าแรงปลายของแจ็คสู้รถคันนี้ไม่ได้เขาเลยต้องไปเปลี่ยนสเตอร์ไปโมใหม่ซึ่งโอ้ต้องมารอดูเพราะเมื่อกี้ห่างกันประมาณ2 วิเลยนะอันนี้เอาจริงแล้วเดี๋ยวมาดูว่าการออกตัวจะเท่าไหร่และ100 เมตรแรกจะเท่าไหร่
เฮ้ยเดอะสกา เฮ้ย
เดี๋ยวออกตัว 2.3 อยู่100
เฮ้ยสูสี
เมตรหน้า
เรียบร้อย เรียบร้อย
พี่บี้มาอยู่
15.8
2 วิ2 วิ2 วิได้อยู่ได้อยู่ห่าง2 วิเหมือนเดิมพี่บี้ 15.8 แจ็ค 17.3 โอ้โหก็ถือว่า
ประมาณ2 วิ
2 วิขาดอยู่นะ
วิกว่า
เพราะว่าตอนออกตัวของแจ็คออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แจ็คออกเท่าไหร่
ดาวน่าจะประมาณ 5,000
คนละออก
เดี๋ยวไปเทรนต่อ เมื่อกี้คุณ 2.3 นะ เดี๋ยว อยากเห็นพี่บี้ออกตัวแบบ 1.9 บ้างอะตาเนี้ยเดี๋ยวตาเนี้ยรอดูเลย จะซ้ำรอยพี่อาร์ตพี่พัสสุดหรือเปล่าพี่อาร์ตชนะเกมแรกและอีก2เกม โดนทิ้ง พี่บี้อาจจะเป็นตามรอยนั้น
พร้อมแล้ว
บอกปันปูนควบคุมการผลิตครับ
พร้อมแล้ว ไป
เฮ้ย โอ้โห เห็นเลย เรียบร้อย แป๊บโฮได้โฮแน่ เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ยถ่ายแจ็คแป๊บโฮ เฮ้ยถ่ายแจ็คแป๊บโฮ ยังไงถ่ายไหม 17.5 15.9 ครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
พี่บี้ชนะไปครับรอบนี้ครับ พี่บี้ชนะทั้งสองรอบครับผม
ลิเกเลิกครับม้วนเสือครับ เรียบร้อยครับพี่บี้เดอะสกาชนะเลิศไป
เป็นไงพี่แจ้งเกิดอีกรอบ
ซ้อม1 รันแล้วก็แข่ง2 ใน 3ครับ
จริง โคตรเป็นเกียรติเลยครับได้แข่งกับพี่บี้นี่เป็นความฝันครั้งหนึ่งในชีวิตของผมและได้แข่งกันจริงๆแล้วไอ้ที่พูดอะไรคนตีนนะพี่ผมขอโทษก่อนนะ
จริงๆเป็นเรื่องราวเป็น character เฉย
ใช่ไอ้ที่ขิงที่อะไรเนี่ยคนตีนขอโทษพี่ก่อนนะไม่ได้พี่คิดเยอะจริงๆก็รู้ มือกันอยู่ รู้มือกันอยู่ ครับพี่โอ้โห
เก่งมากเราเก่งมากๆดีใจคือยอดทำดีมากเลยอุ้ยยอดนึกว่าแจ็ค
เก่งจริงเก่งจริง
โอเคงั้นพวกเราเก่งกันหมดเว้ย
ใช่
โคตรมัน
แล้วก็สำเร็จนะทุกคนวันนี้ก็เอาตรงผมก็เต็มที่แบบที่เห็นนั่นแหละอันนี้คือผมสุดแล้ว
ถือว่าก็ทำได้ดีก็อยู่ในมาตรฐานแล้วกัน ถ้าจากที่แบบผมอ่ะเห็นพี่ๆขับรถอย่างเงี้ยเป็นครั้งที่สองซึ่งโอ้โหแบบเก่งมากขึ้นกว่าครั้งแรกที่ผมเห็น
แล้วก็เวลาดีขึ้นก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจเชียร์ตั้งแต่แรกที่คอมเมนต์เชียร์กันก็ขอบคุณสจลืมไม่ได้เลยนะครับท้ายสจวันนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นขอบคุณ
โคตรฟินอ่ะโคตรฟิน
มาช่วยฟินวันนี้นะครับอย่าลืมถ้าอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นี้ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปเดี๋ยวจัดให้นะครับผมวันนี้ก็สัมผัสกับกลิ่นอายของเด็กแว้นพาจิโร่มาสัมผัสด้วยว่าเป็นยังไง
เปิดโลกใหม่เปิดโลกใหม่
อาจจะมองบางคนอาจจะมองเขาว่าเด็กแว้นเป็นคำหรือเปล่าหรือมันจะมาดราม่าหรือเปล่าในความรู้สึกผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะแต่แค่อยู่ที่ว่าเราจะมาวิ่งในสนามมันดีกว่าอยู่แล้วข้างนอกมันอันตรายนะ
มีระบบ safety มีระบบอะไรต่างๆ
ใช่มีกติกาชัดเจน
ใช่ใช่ ก็ฝากติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับในอินสตาแกรมนี่เลยพี่ๆแล้วก็ของผมตรงนี้และที่สำคัญนะครับผมกด subscribe กันเยอะๆแล้วก็ไปติดตามช่อง The Snack ด้วยนะจ๊ะ
จ้ะโอเคบ๊ายบายทุกคนจุ๊บ
บ๊ายบาย